คราวนี้เราจะมาดูวิธีต่อดอกกันนะคะ ดอกแรกเนี่ยเราจะต้องทำเป็นดอกที่สมบูรณ์ก่อน ดอกที่สมบูรณ์ของลายนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้คือดอกที่สมบูรณ์ ดอกที่เราจะต่อเราจะทำให้มันสมบูรณ์ไม่ได้ ไม่งั้นเราจะต่อไม่ได้นะคะ เราก็จะทำ อันนี้ครูจะทำสมบูรณ์ไว้ข้างหนึ่งก่อนนะคะ พอมาถึงตรงดอกนี้ครูก็จะถักแค่ครึ่งดอก แล้วก็โซ่หนึ่ง หยิบดอก ที่จะต่อขึ้นมานะคะ จะเห็นว่ามันจะมีช่องตรงนี้ ช่องซึ่งเป็นโซ่สองนะคะ แทงลงไปพันควักขึ้นมา พันควักออกไป โซ่หนึ่งนะคะ หันกลับมาทำข้างที่มันไม่สมบูรณ์ พันแล้วก็แทงลงมานี้ ทำอีกสามขา พอได้เรียบร้อยแล้วโซ่หนึ่งนะคะ หันย้อนกลับมานี้ อืม ผิด อ่ะ ย้อนกลับมานี้ พันขึ้นมา แล้วก็พันควักออกไป โซ่หนึ่ง มานี้ ทำเหมือนเดิมก็คือสามขา เสร็จแล้วให้โซ่หนึ่ง นะคะ หันกลับมานี้ แทงลงไป พันควักขึ้นมา พันควักออกไป โซ่หนึ่ง กลับมานี้ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งเหมือนเดิมกลับมานี้ โซ่หนึ่งนะคะ กลับมา เห็นไหม กลับมาตรงนี้ ทำสามขา แล้วก็โซ่หนึ่ง กลับมาตรงนี้ ใครงงๆแล้วย้อนนิดนึงนะคะ ไม่ยากไม่ยาก แต่ครูขอโทษทีสีมันจะทึบๆไปหน่อย อ่า ก็จะได้แบบนี้ อ่า พอครบตรงนี้แล้วก็โซ่สอง หันกลับมา ทำไอ้ส่วนที่มัน ไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์ ถักตามมานะคะ อ่า พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บ ครบนี้ก็โซ่สอง ทำเหมือนเดิม เราก็จบแถวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดส้นได้ ก็เป็นอันเรียบร้อย สำหรับวิธีต่อดอก อันนี้วิธีต่อดอกแบบตรงนะคะ เราจะถักตรงไปอย่างนี้เลย คราวนี้เราจะมาดูวิธีต่อดอกซึ่งมากกว่าหนึ่งด้านนะคะ ครูได้สอนวิธีต่อดอกซึ่งเป็นด้านเดียวเป็นทางยาวอย่างนี้ไปไปแล้วเมื่อกี้นะคะ คราวนี้เราจะมาต่อมากกว่าหนึ่งด้านก็คือเราจะมาต่อด้านนี้ด้านนี้นะคะ ครูจะต่อให้ดูสองด้าน ซึ่งในหลักการของต่อ สามสี่ ด้านมันก็เหมือนกันกับที่ต่อสองด้านนี้นะคะ ก่อนอื่นก็คือเราก็ต้องถักดอกที่ไม่สมบูรณ์มาข้างหนึ่งก่อน นะ แล้วเราก็ครูถักมาถึงตรงนี้ซึ่งครูจะทำแค่ครึ่งดอกคือสามขาแล้วครูก็จะโซ่หนึ่ง นะคะเหมือนวิธีเดิมนั่นแหละเหมือนวิธีที่มันต่อเป็นทางยาวเมื่อกี้นะ ทีนี้ครูก็จะมาเอาตัวนี้ครูจะต่ออย่างนี้นะ มาช่องเดิมช่องที่ว่ามันเป็นสอง โซ่สองนะคะมันจะมีช่องให้อยู่แล้วพันควักขึ้นมา พันควักออกไป ทำวิธีเดียวทำวิธีเหมือนกันเลยนะคะทำวิธีเหมือนกันกับไอ้ที่ต่อเป็น ข้างเดียวนั่นแหละ ทำเหมือนเดิมไปก่อน แทงลงมาตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่ยังงงๆดูใหม่ก็ได้ จะเห็นว่ามันจะมีมุมตรงนี้นะคะ เห็นที่ครูทำเมื่อกี้ไหม ถ้างงงย้อนนะคะ ย้อนอย่างเดียวเลย แล้วก็จะจบด้วยวิธีโซ่สองนะคะ เหมือนเดิม โซ่หนึ่งแล้วก็ตัดสั้นได้ได้เลย อ่า ก็จะเห็นนะคะ มันจะต่างกันตรงนี้ เนี่ย ถ้าตรงนี้สงสัยย้อนนะ เพราะทำดอกแรกๆคุณก็อาจจะงงนะคะ ทำไปทำมาก็ไม่ต้องดูละ ก็จะทำเองได้ละ นะคะ ไม่ยากนะ อันนี้คือวิธีต่อมากกว่าหนึ่งด้านนะคะ